สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ jennychannel79 นะคะ กับช่วงเจนนี่ยิปซีพยากรณ์ค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็จะมาตรวจดวงชะตาให้กับคนทั้ง 7 วันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดวงของคนทั้ง 7 วันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะ การดูดวงนะคะ แม่จะบอกตลอดเนาะการดูดวงดูแค่เป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากค่ะ ถ้าได้รับคำทำนายดีๆ ก็เก็บไว้นะคะ ถ้าได้รับคำทำนายที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาดูให้นะคะว่าดวงของคนทั้ง 7 วันเนี่ยประจำเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดเตือน คลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ เวลาแม่อัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะมันจะแจ้งเตือนโดยอัตโนมัตินะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงโดยรวมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณวันอังคารนะ ดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะเนาะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานของคนวันอังคารนะคะ การงานเนาะการงานเนี่ยก็ยังพอไปได้อยู่นะคะ แต่อาจจะมีเรื่องให้เครียดให้คิดเยอะคิดมากนะคะ ใครที่ตกงานนะคะไม่มีงานทำนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราหวังเนาะไปสมัครงานไว้ก็อาจจะยังไม่ถูกเรียกตัวนะคะเนาะ ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ ให้ระมัดระวังให้รอบคอบนะคะ ในเรื่องของการทำงานของเรานะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาด หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะ การเงินของเราประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ ยังหมุนเงินได้อยู่ค่ะนะ เรายังหมุนเงินได้ เราเอาตัวรอดได้ค่ะ คนวันอังคารเนี่ยเก่งเนาะ เก่งจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ค่ะนะ เสี่ยงได้ค่ะ เสี่ยงได้ค่ะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักใครที่โสดอยู่จะเจอคนถูกใจค่ะเนาะ ใครที่โสดอยู่จะเจอคนที่เราชอบใจเราถูกใจนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้แหละนะ ใครที่มีคู่แล้วนะคะ ใครที่มีคู่แล้วก็มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีเกณฑ์จะปรับความเข้าใจกันได้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนวันอังคารนะคะ สุขภาพนะ ให้ระมัดระวังนะคะ มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายเกิดขึ้นนะ มีเกณฑ์ได้เสียเงินกับเรื่องสุขภาพนะคะเนาะ ให้ระมัดระวังเนาะ แล้วก็ให้ระมัดระวังขาขวานะคะ อุบัติเหตุจากยานพาหนะนะ โดยเฉพาะใครนะคะ ชาววันอังคาร ใครที่มียานพาหนะสีส้มออกสีแดงหรือสีเหลืองนะคะเนาะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินซ่อมแซมยานพาหนะ แล้วก็อุบัติเหตุได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะเนาะ ค่ะ สุขภาพนั่นแหละค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องขาขวาด้วยนะคะเนาะ มีเกณฑ์จะได้เสียเงินกับเรื่องสุขภาพของเรานะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ให้เราดูอาหารการกินด้วยนะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองเรานะ เราเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว ค่ะ คุณวันอังคารเป็นคนมีเซนส์นะคะ มีเซนส์มีสัมผัสเชื่อได้นะ เซนส์หรือญาณของเรานะคะ เชื่อได้นะคะเนาะ เซนส์ของเราแม่นยำนะคะ คุณวันอังคารนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่พ่อพระพิฆเนศอยากจะแนะนำอะไรให้คนที่เกิดวันอังคารนะ เรามาดูกันค่ะว่าพ่ออยากจะแนะนำอะไรนะคะ ว้าว ไพ่ดีมากค่ะ ไพ่ของคนวันอังคารแม่จำได้ว่าไพ่คล้ายๆกันมากเลย ไพ่คล้ายๆเลย คนวันอังคารเนี่ยจะดวงแข็งเนาะ ว้าว คนวันอังคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีนะคะเนาะ จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ คนวันอังคารนะ พ่อบอกว่านะคะ พ่ออยากแนะนำว่าให้เราทำความเข้าใจกับเกี่ยวกับเรื่องชีวิตทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตเรามันมีเหตุผลนะคะเนาะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันแหละค่ะเนาะ ให้เราตั้งมั่นตั้งใจนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้เราตั้งใจเนาะ เราจะประสบความสำเร็จนะคะ เราเป็นคนเก่งเนาะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนเก่งแน่นอนค่ะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆนะคะเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะนะ พ่อบอกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าเราทำความเข้าใจชีวิต ทำความเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยนะ เราจะมีความสุขค่ะ ถ้าเรารู้จักปล่อยวาง รู้จักการรับมือกับมันนะคะ เราจะมีความสุขนะคะ Promise of the future นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะ ก็คือมันใกล้จะถึงเวลาของเราแล้วค่ะ คุณวันอังคารนะ สิ่งใดที่เราคิดที่เราหวังนะคะ จะเป็นไปตามที่เราหวังนะคะ ที่เราขอพรไว้นะ ขอให้เรามีความพยายามอดทนนะคะเนาะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะเนาะ อนาคตที่ดีกำลังรออยู่ค่ะนะชาวที่เกิดวันอังคารนะคะอะไรที่ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นมันไม่ดีนะคะเนาะสิ่งอะไรที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาหรือมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ยมันจะผ่านไปค่ะเนาะแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะโอเคค่ะชาววันอังคารแม่ก็ขอให้โชคดีนะคะค่ะยังไงแม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเนาะกดกระดิ่งไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะโอเคขอให้โชคดีมีชัยค่ะเช้าที่เกิดวันอังคารนะคะใครที่เป็นทุกข์อยู่ขอให้หายจากทุกข์ใครที่สุขอยู่ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย